ถามเรื่องของการเลือกตั้งนิดนึงนะคะว่าถ้าเราดูเรื่องการกำหนดนโยบายของประเทศมหาอำนาจสหรัฐเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว
ครับ ก็ หลักๆก็คือขึ้นกับว่าใครเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
ตัวประธานาธิบดีนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าใครจะพรรคไหนจะเป็นผู้ชนะ
อืม
สภาล่างนะครับหรือว่าแล้วก็สภาบนด้วยนะครับคือนโยบายที่มีความแตกต่างกันของสองผู้สมัครเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่กำหนดทิศทางแหละ
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าใครสามารถคุมเสียงส่วนใหญ่ในสภาบนและสภาล่างได้ด้วยเนี่ย ความรวดเร็วแล้วก็ขนาดในการที่จะทำนโยบายเนี่ยก็จะทำได้ตามที่หาเสียงไว้ได้เร็วขึ้นได้มากขึ้น นะครับแต่ว่าถ้าคุมได้แค่สภาใดสภาหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะมีความล่าช้าหรือว่ามีขนาดที่ ไม่ได้ใหญ่เท่าที่เคยคาดไว้
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วเราคาดว่าใครน่าจะได้คว้าชัยในครั้งนี้คะ
ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ คือถ้าดูจากโพลเนี่ยนะครับว่าถ้าเราดูในสไลด์ที่หนึ่งนะครับดูจากโพลล่าสุดเนี่ยคุณไบเดนเนี่ยแกก็นำอยู่นะครับทีนี้ถ้าเรา
อืม
เชื่อโพลเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็เป็นไบเดนแหละที่นำที่ได้มีโอกาสที่จะชนะนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมว่าโพลก็เป็นเรื่องหนึ่งนะเรื่องความผลจริงๆก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราคงต้องมาตามกันว่ามันใกล้ใกล้ใกล้
เหมือนครั้งที่แล้วค่ะ
แรงนิยมมันใกล้กันมาก
อืม
นะครับส่วนเรื่องของสภาเนี่ยนะครับ ตัวสภาล่างหรือว่า House of Representatives เนี่ยเดโมแครตเขาก็มีโอกาส ที่จะได้เกินครึ่งมากกว่า
ค่ะ
ครับแต่ตัวที่มีความใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยคือฝั่งวุฒิสมาชิกหรือว่า Senate นะครับที่อันนี้ต้องลุ้นกันหนักเลยว่าจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับทั้งหลาย
ซึ่งถ้า
scenario ที่อาจจะเกิดได้จากผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ประเมินยังไงบ้างคะ
คือผมว่าอยู่ถาม นะครับที่เราดู กรณีแรกถ้าเป็นไบเดนนะนะครับแล้วก็ได้เสียงข้างมากทั้งสองสภาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณ เฟิร์นพูดถึงนโยบาย แล้วนะครับก็จะเห็นว่า นโยบายหลักๆไบเดนเนี่ยก็คือเน้นการใช้ จ่ายภาครัฐที่ใหญ่ นะครับ จะมีการขึ้น นะครับภาษีนิติบุคคลที่ทำไว้เนี่ย ลงมาเหลือ 21% จะมีการอยากกลับขึ้นไปเป็น 28%
ค่ะ
ครับมีการเก็บ ภาษีบุคคลธรรมดากับ ตัว top bracket ครับ นั้นเนี่ย ภาษีเนี่ยมันอาจจะกระทบต่อเรื่องของ earnings ของบริษัท จดทะเบียนในอเมริกา
ค่ะ
ครับ ก็มีโอกาสที่จะให้ outflow เงินเนี่ยที่มันจะออกจากสหรัฐอเมริกาเนี่ย market มากขึ้น
ค่ะ
ครับหรือถ้าดูเรื่องของนโยบาย สงครามการค้า นอนโจไบเดนคงไม่สามารถจะกลับไปจับมือจีนได้เหมือนกับสมัยก่อนทำทันทีทันใด นะครับแต่ว่า ดูจากเรื่องท่าทีที่แข็งกร้าว ก็น่าจะมีขนาดน้อยลง
ค่ะ
ครับเรื่องของความเครียดของนโยบาย ด้าน ภาษีนำเข้าต่างๆก็น่าจะลดลงความตึงเครียดทางการค้าก็ลดลง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่ง พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่น่าจะ ฟื้นตัวได้เร็วกว่าในกรณีที่ทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีต่อ
ทีนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่าในมิติหนึ่งก็น่าจะได้เห็นเรื่องของจีนนะคะที่อาจจะผ่อนคลายลงนะคะความขัดแย้งอาจจะบางตาลงนะคะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในมิติของเงินที่ฟันฟลอในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมากขึ้นทีนี้ถ้าพูดถึงในมุมตลาดเงินตลาดทุนล่ะคะถ้าไบเดนมา
ครับ
มิติน่าจะเป็นแบบไหนเพราะว่าการขึ้นภาษีเองนะคะหรือว่าเรื่องของพลังงานสะอาดเองก็กระทบกับหุ้นจำนวนไม่น้อยทั้งในสหรัฐแล้วก็ตลาดโลกรวมถึงบ้านเราด้วยเหมือนกัน
ครับก็ในแง่ของเรื่องตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยนะครับผมว่าหลักๆมันจะเป็นเรื่องนโยบายฝั่งภาษีอย่างที่คุยกันเมื่อกี้แหละนะครับก็คือตัวที่จะทำให้มี
ค่ะ
outflow
อืม
ออกมานะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันมีแรงกดดันอ่อนค่านะค่าเงินของ EM เนี่ยก็อาจจะมีแรงกดดันด้านแข็งค่านะครับรวมถึงค่าเงินบาทเราด้วย
ค่ะ อือหือ
ครับก็น่าจะเป็นประเด็นที่ กระทบ เรื่องของสภาพเศรษฐกิจเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนอยู่พอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับสำหรับภาพใหญ่นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากๆนะครับเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มฟื้นเร็วกว่าที่เคยมองไว้เนี่ยนะครับ
อืม
มันก็มีโอกาสที่ในท้ายที่สุดเนี่ยเฟดเองซึ่งเขามีนโยบายที่ เป็นอิสระกับค่อนข้างเป็นอิสระแหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่กรอบเงินเฟ้อของเขาเนี่ยมันผูกอยู่กับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องของ
ค่ะ อืม
การเติบโตนะครับซึ่งถ้าสองอันนี้มันมาได้เร็วกว่าที่คาดเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่เฟดอาจจะจำเป็นต้อง ขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาด
อืมค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราไปดูdot plot ของเฟดเนี่ยเฟดบอกว่าตัวเองจะขึ้นดอกเบี้ยได้ น่าจะประมาณ ครึ่งหลังปี 2024 นะครับอีก3ปีเลยนะครับค่อนข้างนานนะครับ
ค่ะ อืม
3-4 ปี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติไบเดนมาได้จริงๆแล้วทำทุกอย่างได้ตามที่ตัวเองประกาศไว้
อืม
นะครับเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นเร็ว การขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยเฟดเนี่ยก็อาจจะขยับเร็วขึ้น
อืม
นะครับนี่ก็จะมีนัยยะกับเรื่องของ แนวโน้มดอกเบี้ยประเทศใน EM รวมถึงของเราด้วย
ค่ะ
ครับแต่ถ้าในแง่ของ sector ต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่า จากเรื่องของ ความตึงเครียดทางการค้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่มีในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับแน่นอนเรื่องของ
อืม
สงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยกระทบ
ค่ะ
สินค้า ที่เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับพวกแผงวงจรไฟฟ้าพวกเคมีภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างมาก
อือฮึ
นะครับและแต่ทางกลับกันถ้า โจไบเดนมาแล้วความตึงเครียดสงครามการค้าเนี่ยมันไม่ได้ มากเหมือนกับช่วงสมัยคุณทรัมป์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แรงกดดันของ sector เหล่านี้นะก็น่าจะลดลง
อืม
ครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าดูผลกับประเทศไทยล่ะคะโดยเฉพาะเรื่องของการค้าภาคต่างประเทศเพราะว่าต้องยอมรับว่าพอมีเรื่องของ trade war เกิดขึ้นนะคะเราเองก็ได้รับผลกระทบเชิงลบพอสมควรถ้าไบเดนมานะคะแล้วก็ในเรื่องนี้คลี่คลายลงไปได้จริงเนี่ยเราจะได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นหรือไม่รวมถึงอีกมิติหนึ่งที่คุณกำพลบอกไว้ก็คือเราจะเห็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าในทางตรงกันข้ามเงินบาทก็จะแข็งค่าด้วยนี่ก็จะเป็นแรงกดดันให้กับภาคการส่งออกหรือเปล่าคะ
ครับแน่นอนคือถ้าเราดูเนี่ยผมว่านโยบายไบเดนตอนนี้ถ้าดูจากภาพใหญ่ที่มากระทบบ้านเรา
ค่ะ
มันมีอยู่2มุมหลักๆด้วยกัน นะครับมุมแรกก็คือถ้าอเมริกาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจากการใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มีการใช้จ่าย นะครับ สงครามการค้าลดความตึงเครียดลงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องดีสำหรับภาพการส่งออกไทย
อืมค่ะ
ครับแต่อีกด้านหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเรื่องของดอลลาร์ที่จะอ่อนค่า
อืม
แน่นอนมันมาพร้อมแรงกดดัน ค่าเงินบาทที่จะแข็งค่า เพราะฉะนั้น ถ้า ส่งออกฟื้นในรูปดอลลาร์ก็จริงพอ convert เป็นค่าเงินบาท มันไม่ได้มากขึ้นว่าไม่ได้อาจจะน้อยลงด้วยซ้ำถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมากๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงกดดันที่ทำให้
ค่ะ อืม
ท้ายที่สุดแล้วอาจจะถัวกันไป
<chuckles>
นะฮะ
ค่ะก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างมีนัยสำคัญเนาะใช่ไหมคะ
ครับผม ครับครับ
คุณกำพลคะเราพูดถึงไบเดนไปแล้วนะคะเดี๋ยวคนเชียร์ทรัมป์จะบอกว่าเดี๋ยวเรา take side นะคะเราต้องพูดถึงทรัมป์ด้วยถ้าทรัมป์มาเป็นยังไงคะเราพูดมิติไบเดนไปเยอะพอสมควร
ครับในกรณีของคุณทรัมป์เนี่ยคิดว่าภาพนโยบายในสมัยที่สองของเขาถ้าเขาชนะเนี่ยนะครับไม่น่าจะต่างตอนแรกมาก
อืมค่ะ
นะครับคือเรื่องของ ภาษีเนี่ยนะครับก็น่าจะยังอยู่ในระดับต่ำต่อไปนะครับนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเนี่ยเขาก็คงจะเน้นเรื่องพลังงานฟอสซิลต่อ
ค่ะ
นะครับ ความเสี่ยงทางการค้าเนี่ย ผมคิดว่าความตึงเครียดน่าจะยังมีต่อ
อือหือ
ครับอาจจะไม่ได้เพิ่มมากขึ้น ได้มากนักเพราะว่าถ้าเราดูจากสภาพเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ย ทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิดหมด
ค่ะ
นะครับไม่มีใครอยากจะไปสร้างผลกระทบใหม่เพิ่มเติมที่รุนแรง นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่ามีโอกาสที่มันจะมีการขึ้นภาษีแรงๆไหมเนี่ยว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับจนกว่าโลกจะฟื้นตัวแต่อย่างน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าทรัมป์ก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะลดภาษีหรือว่า ผ่อนคลายเรื่องนโยบายภาษีให้กับใครครับอย่างล่าสุดเราก็เห็นข่าวกันบ้านเราก็เพิ่งโดนไป
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะคะอย่างมีนัยสำคัญถ้าทรัมป์มานะคะทีนี้ค่ะ EEC ล่ะคะเรามองว่าโพลเนี่ยส่วนใหญ่บอกว่าเดโมแครตก็น่าจะมานะคะในส่วนของ EEC เองประเมินแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราคิดว่าผลเนี่ยมีโอกาสพลิกเกมมากน้อยแค่ไหนเหมือนปี 2016 ว่าโพลบอกว่ายังไงฮิลลารีก็มาสุดท้ายทรัมป์ก็คว้าชัยได้
ตอนที่ EIC เนี่ยเราก็ยัง มองโพลเป็นหลักนะครับว่า
ค่ะ
จากโพลที่บอกมาเนี่ย ผมคิดว่าเราคิดว่าไบเดนเนี่ยก็มีโอกาสมากกว่าแหละที่จะชนะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวสร้างความตื่นเต้นในระยะสั้น ก็คือผลของการเลือกตั้งที่มันอาจจะเป็นการผลที่ใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ
นะครับทีนี้ตลาดอาจจะเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะมันมีโอกาสพลิกหรือเปล่า
อืม
นะครับ ประกาศผลอย่างเป็นทางการหรือว่าการเห็นผลที่ชัดเจนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในวันเลือกตั้ง
อือหือ
ครั้งก่อนๆหรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันมีการต้องนับคะแนน
ค่ะ
ใหม่ต้องมีการเอาเคสไปที่ศาลพวกนี้ ครับระยะเวลา ที่ยังไม่ประกาศจะเป็นช่วง
อืม
มีโอกาสสร้างความ กับ ตลาด
ค่ะ
การเงินอยู่ค่อนข้างมาก นะครับ
ค่ะก็จะได้เห็นความผันผวนที่เกิดขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะดร.กำพลคะมีโอกาสอัปเดตกันใหม่นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะดร.กำพลอดิเรกสมบัตินะคะผู้อำนวยการอาวุโสและหัวหน้าฝ่ายวิจัยด้านเศรษฐกิจจาก EIC ธนาคารไทยพาณิชย์สิ่งสำคัญเลยที่เห็นนะคะก็คือผลส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าไบเดนน่าจะมาแล้วก็อาจจะเป็น Blue Wave นะคะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับปี 2016 นะคะถ้าจำได้ฮิลลารีก็มาวินพอสมควรแต่สุดท้ายก็พลิกเกมเป็นทรัมป์ชนะไปนะคะซึ่งถ้าโจไบเดนมาจริงนะคะดร.กำพลบอกว่าก็น่าจะมีประเด็นเปลี่ยนในหลายมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเรื่องของมาตรการด้านพลังงานเรื่องของสงครามการค้าที่อาจจะคลี่คลายลงนะคะซึ่งมาตรการเหล่านี้ก็จะไปผลักดันการใช้จ่ายทำให้คนสหรัฐเนี่ยมีกำลังซื้อเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าเขาจะขึ้นค่าแรงด้วยนะคะ1เท่าตัวทีเดียวจาก 7.25 ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงเป็น 15 ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงนะคะและนอกจากนี้มาตรการเหล่านั้นอาจจะดันให้เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงค่ะแน่นอนว่าอาจจะส่งผลดีกับบ้านเราในแง่ของการส่งออกเพราะว่าพอเริ่มคลี่คลายการส่งออกก็กลับมาฟื้นตัวได้แต่พอเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงก็จะทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสุดท้ายพอออฟเซ็ตกันแล้วนะคะก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เชิงบวกมากเท่าที่ควรแต่ก็ต้องดูผลในระยะยาวด้วยเหมือนกัน ขณะที่ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มานะคะมาตรการไม่น่าจะต่างจากเดิมมากนักนะคะแต่ก็ต้องดูท่าทีเหมือนกันนะคะว่าในสมัยที่2ของเขาเขาจะจัดเต็มหรือเปล่าเพราะโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นบุคคลที่คาดการณ์ได้ยากด้วยเหมือนกัน แต่ก็มีหลายคนยังคงที่จะเชียร์โดนัลด์ทรัมป์อยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายไม่ว่าจะเชียร์ใครเรารอผลที่เราจะรู้กันจริงในเช้าวันพฤหัสเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายนตามเวลาในบ้านเราดีกว่านะคะ